สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้บัวก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวนอกเมืองสต็อกโฮล์มอีกแล้วค่ะ มาเยี่ยมญาติของสวานเต้นั่นเองนะคะ ก็นี่เลยค่ะบรรยากาศข้างนอกเห็นไหมคะ ดูเหมือนท้องฟ้าสีครามใช่ไหมคะ เปล่าเลยค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าที่สวีเดนเนี่ยเขามีสี่ฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลใบไม้ผลิก็มีระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ และต่อด้วยนะคะ ฤดูร้อนหรือว่าเขาเรียกว่าซัมเมอร์นั่นเองนะคะ เป็นฤดูกาลแห่งความสุขของชาวสวีเดนเลย หรือที่เขาเรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืน Land of Midnight Sun นะคะ ก็คือเที่ยงคืนพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินนั่นเองนะคะ และก็ตอนนี้นะคะที่บัวกำลังทำวิดีโออยู่นี้ เรากำลังอยู่ในช่วงฤดูกาลฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ คือช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือเป็นช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสี ใบไม้ร่วง แล้วก็มีฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นอยู่กึ่งระหว่างหน้าร้อนกับหน้าหนาวนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่คนสวีเดนเขาบอกว่าเป็นฤดูกาลแห่งความน่าเบื่อ เพราะว่าอะไรคะ เป็นฤดูกาลที่รอคอยเทศกาลคริสต์มาสเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ แต่สำหรับบัวแล้วนะคะ บัวว่านะทั้งสี่ฤดูกาลของสวีเดนแล้วนะคะ มีข้อดีและก็มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ บัวก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดนะคะ วิถีชีวิตของคนสวีเดนในวัยเกษียณนะคะ ว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้นะคะ วิถีชีวิตของคนสวีเดนวัยเกษียณผู้สูงอายุเนี่ยเขามีการเป็นอยู่ยังไง เพราะว่าคลิปวิดีโอครั้งก่อนใช่ไหมคะ บัวทำวิถีชีวิตของวัยเกษียณในช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ แตกต่างกันยังไง ไปชมกับบัวเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ เวลาตอนบ่ายโมงนะคะ ของฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีฝนมีลมนะคะ แล้วก็มืดครึ้ม ก็นี่เลยนะคะ พืชผักนะคะที่ปลูกไว้นะคะ หน้าร้อนก็จะมีผ้าพลาสติกมาคลุมแบบนี้ไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ผักพืชก็ตายหมดแล้ว เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ฝนตกก็เป็นฝนตกน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ก็ปกคลุมไว้เจออีกทีก็หน้าร้อนปีหน้านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือห้องเก็บฟืนนะคะ ไว้สำหรับหน้าหนาวนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ปฏิทินประจำปีนะคะ เจ้าบ้านวัยเกษียณก็มีหน้าที่ที่จดนี่นะคะ รายการรายละเอียดว่าวันไหนวันไหนต้องทำอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมนะคะ ก็มีชื่อของบัวกับสวันเต้อยู่ในปฏิทินนะคะ เป็นแขกมาเยี่ยมบ้านนั่นเองนะคะ และก็คือธรรมเนียมพอมาถึงปุ๊บแขกก็ต้องได้มานั่งทานกาแฟแบบนี้เลยค่ะ โดยเจ้าบ้านนะคะ ก็ดูแลเองเป็นอย่างดีนะคะ ไม่เกี่ยงว่าใครอายุน้อยอายุมากนะคะ เจ้าบ้านจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ โดยเจ้าบ้านฝ่ายหญิงนะคะ อายุก็ แปดสิบ กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ฝ่ายชายนี้นะคะ ก็อายุที่ เก้าสิบแปด ปีแล้วค่ะ หลังจากได้ทานกาแฟพูดคุยทักทายกันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาอาหารเย็นนะคะ เจ้าบ้านฝ่ายหญิงก็จัดโต๊ะอาหารนะคะ รองรับแขกนะคะ ดูมีความพิถีพิถันเป็นอย่างดีเลยค่ะ มีเชิงเทียนนะคะ เพราะว่าข้างนอกมืดแล้วนะคะ
Ja, nu blir det bra.
Filmar det. <laughs> Den här köket.
Kommer det snö på. Ja, du ska ha lite bild på köket.
<laughs> Ja, titta.
Så, kanske.
Mm. Oj, det är varmt. Mm.
Ja, det är jättevarmt.
Wow,
<laughs>
jättefint.
Blir det bra filmer sen då?
Ja,
Det blir
titta.
Ja,
Margareta med potatis.
kommer självaste husmoren.
Mm. Super.
และก็สำหรับเมนูอาหารมื้อเย็นนี้นะคะ ก็เมนูง่ายๆสะดวกสบายนะคะ มันฝรั่งเลยค่ะ เป็นหลักนะคะ ถ้าคิดถึงคนไทยก็คือข้าวนั่นเองนะคะ ขาดไม่ได้เลยมันฝรั่งนะคะ แล้วก็คู่กับนี้เลยนะคะ เนื้อนะคะ ลมควันเป็นเมนูที่บัวชอบมากมาครั้งไหนบัวต้องได้ทานทุกครั้งเลยนะคะ โต๊ะอาหารจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือช็อตเด็ดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช็อตที่เจ้าบ้านเตรียมตั้งคำถามบัวไว้ยาวเลยนะคะ เหตุผลที่เจ้าบ้านเชิญบัวกับสวานเต้มา เพราะว่าเขาอยากรับรู้นะคะ ความเป็นมาของบัวกับสวานเต้ว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันนะกี่วันกี่เดือนนะคะ เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ซึ่งบัวขอบอกเลยนะคะ ว่าเจ้าบ้านเนี่ยวัยเกษียณแบบนี้นะคะ ถามไถ่มาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เขาอยากทราบรายละเอียดจากตัวของเราเองนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่เขาตั้งใจจะถามบัวนะคะ ครั้งนี้ลองมาฟังกันดูค่ะ
Räknat hur många du har gjort?
Ja, trehundra så.
trehundra.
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 Åh, herregud.
Jag har tagit.
Okej.
Är det säkert?
Ja.
Ja, det kan stämma det.
Ja.
Och, och det finns en som är här utifrån.
Ja.
Ja, du satt nere vid...
Och den har,
Mm, det är the bäst.
och den har jättemånga tittare. Det var, hur,
Ja, de tycker om
Ja.
hur många var det? niohundra?
Mm.
tusen.
Nej, var det tusen?
Mm.
Tusen som hade tittat på den.
Oj,
Ja.
ja, det är fantastiskt.
<laughs>
Ja.
Vad duktig du är.
Och det
Maten på bordet.
Det, det, är bara,
i det
det, är bara,
gur, gurkskålen.
Ja.
det är bara på förskolan.
<laughs> Förlåt mig, idag lördag.
Ja.
Äh, söndag.
Det var bra tycker jag dig då.
<laughs>
Det är etikett.
Ja, precis.
Mm.
Man inte börjar förrän alla har.
Ja.
Säger man på förskolan.
Maten på bordet.
Jaha.
Och sen då? När får alla börja äta.
Handen på knät.
Maten på bordet, händerna i knät,
Ja.
varsågod och ät.
Mm.
Mm.
Tycker jag är bra.
Ja,
Ja, visst.
Jättebra.
då får vi börja. Då är det, de äldsta är sex år, fem, sex år.
Ett,
Mm.
ett insekt.
Ett till sex år.
Mm.
Men då är de uppdelade så de som är äldsta går för sig och sen,
Mm.
Mm.
Men hur små kan de vara då? Är det bebisar?
ja, jag tror de är, det, den yngsta, the youngest, yngsta, är gammal. Ett år,
Ett år.
ett år.
Mm.
Gratulerar henne för något.
Mm.
De påstår, de påstår, de påstår att det,
Patricia. <laughs> Patricia.
Jaha.
att det är Patricias namnsdag idag, jag vet inte.
Ja,
Jo, det är det.
då skålar vi för Patricia.
<laughs>
I Thailand när man firar födelsedag, är det kalas?
Vi sam ja, vi samma.
Mm.
Mm. Vi har tårta, vi har family komma samma, samma, samma i Sverige.
Mm.
Mm.
Ja. Så det är världen över,
Mm.
kanske, att man firar.
Ja.
Ibland de uh, går till tempel.
När vi åker till templet där i Värmdö, då, då är det ju mer att munkarna på något sätt välsignar
Mm.
folk. Och, ja, nu, då har ju du ofta med dig någonting och lämnar någon gåva. Och så äter man tillsammans.
Mm. Samma. Mm.
Jaså.
Men sen brukar ju han, han munken gör ju,
Med maten.
ja, vad gör han då?
Samma du vad menar? Makan sama som Fetchi.
Bless you. Ja,
Lucky.
ja,
Lyckas.
lycka till.
Men hur då äter tillsammans när man kommer till templet?
Mm.
Vi, vi, vi lagar mat från hemma. Du lagar mat, du lagar mat.
Jaha.
Then vi komma för,
Och ta med mig.
Mm.
ja, för samling.
Och så är det knytis.
Och dela och tycka om det.
Mm.
Och hjälpa till för diska och prata. Så
Mm.
Jaha.
samma family. Mm.
Mm.
Men alla mat, man måste äta först.
Munken äter först.
Ja.
Jaha.
Jaså.
Sen, sen han äta klart, vi äter sen.
Sen.
Mm, så.
Mm.
Men om man, det är tio stycken till då som ger honom mat.
Ja, det finns
Ja.
Är de tjocka?
Nej, de måste dela lite lite
Jaha.
och tillsammans. Dessert och uh, varm mat eller någonting
Mm.
samtidigt.
Ta lite mer.
Det finns, ja, nu har jag tagit två gånger. Nu får jag lugna mig lite.
Mm.
Mm.
Men det finns hur mycket, vi har varit där, alltså det är hur mycket mat som helst ute.
Mm.
Det är fullt på borden.
Så gå, om jag har mat med mig då går jag och ställer det där på någon plats.
Ja, ja.
Mm. Så
Tallrikar och bestick.
Ja, ja.
det har fin art in temple.
Vem
Vi.
diskar?
Vi.
Ni som har ätit.
Ah, ja.
Mm,
Mm.
alla är
Och då finns det ett kök.
Ja, det fin.
Ja, det är som ett,
Mm.
det första man, det, du vet, templet där ute, det är som en stor villa.
Jaha.
Och det första du,
Vi.
ja.
Du köpa pepper, du köpa makaffin, makrin och så.
Ja. Det är väldigt mycket gåvor till
Mm.
Ja.
Mm.
så här. Man kommer med stora paket.
Och gratis. De öppnar för man kan bo där en, en natt.
Jaha.
Uh, för, men inte äta.
Nej.
Bara sitta så här.
Jaha.
Mm.
Just det, då ska man på något sätt.
Mm.
Men det, de, de ordnar en säng då, då?
Äta bara en gång.
På,
No, i golvet så här.
på golvet.
Sitta. Mm. Sitta tillsammans.
Du vet,
Jaha.
จากการสนทนาครั้งนี้นะคะ บัวก็สังเกตได้ว่านะคะ สังคมสวีเดนไม่ว่าเขาจะเกษียณแล้วนะคะ เขาก็ให้ความสำคัญนะคะ กับคนรอบข้าง สังคม วัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆตลอดเวลา เช่นเขาถามถึงเรื่องวงการ YouTube นะคะ และเขาก็ขอที่จะให้บัวเนี่ยสอนวิธีการว่าเข้าไปชม YouTube บัวได้อย่างไรนะคะ ให้ความใส่ใจมาก สอบถามทั้งหน้าที่การงานและก็สังคมที่เมืองไทยว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะและการที่เชิญบัวกับสวันเต้มาเป็นแขกครั้งนี้ก็ทำให้เขาประทับใจมากแล้วก็คุยสนุกกันมากเลยค่ะ
Det är ett väldigt trevligt besök vi har. Ja,
Ja,
får lov att erkänna det.
<laughs> får väl hålla med då.
Jag var dödtrött när ni kom för jag
เดี๋ยวเรามาแอบฟังนะคะ หนุ่มวัยเกษียณสองท่านนี้คุยกันนะคะ ก็คือเจ้าบ้านใช่ไหมคะ อายุที่ เก้าสิบแปด ปี แล้วก็สวันเต้นะคะ เสื้อแดงนี้นะคะ ก็อายุที่ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ เพิ่งเกษียณได้เดือนเดียวเองนะคะมาดูกันว่าสองหนุ่มวัยเกษียณเขาคุยอะไรกันนะคะ
slipper man bussar och corona.
Du har ju fått en uppgift också då.
Ja, ja visst. Det är precis lagom. Jag går upp. Jag går ändå upp på morgonen.
Mm.
Jag, är liksom, jag kan inte ligga och sova.
Nej.
Så jag går upp och så fikar vi och så fixar vi och så åker vi. Då är man, så lämnar jag, så han, passar jag på att handla, fixa när jag är på vägen tillbaks.
Mm.
Då är det fortfarande ganska tidigt på morgonen, inte så mycket folk ute.
Nej.
Så då fixar man det där och så hem, så försöker jag ha någon fysisk aktivitet, träna eller
Har ni något Lidl borta?
gå, ja, gå någon
Jaså.
Mm.
promenad eller göra någonting.
Mm.
Eh, ja, så tar jag lite piano och lyssnar på en bok.
Mm. Ja.
Vi pratar om det där.
Har ni någon, den här affären som heter Lidl?
Sen är klockan snart tre så
Har ni det där?
åker jag och hämtar henne.
Ja, det finns det.
Ja.
Och sen är det
Jag köper alltid
Ja,
Aha.
hem, ta det lugnt,
Den här.
gör något, sen middag.
Mm.
Det är ungefär så det, så rullar det på.
Ja. Ja.
Och,
Men det är ju trevligt för dig också. Du har en uppgift på det där sättet.
ja. Det känns lagom tycker jag.
เจ้าบ้านก็ได้สอบถามสวานเต้ว่ารู้สึกยังไงบ้าง หลังจากเกษียณมาแล้วหนึ่งเดือนนะคะ ปรับตัวได้หรือยัง หรือว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะ ซึ่งสวานเต้ก็ตอบว่าของเขาสบายมากเลย เขามีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีทั้งด้านการเงิน และก็การจัดกิจวัตรประจำวันนะคะ ว่าจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ โดยพยายามจะทำให้เป็นตารางรูทีนเหมือนกับชีวิตประจำวันในการทำงาน คือตื่นเช้าตามปกตินะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าตรงเวลา แล้วก็ขับรถไปส่งบัวที่ทำงาน หลังจากส่งบัวที่ทำงานเสร็จนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งนะคะ จ่ายตลาด ทำกับข้าว จัดบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะคะ พอถึงเวลาที่บัวเลิกงานก็ไปรับบัวจากที่ทำงานมาที่บ้านนะคะ แล้วก็สวานเต้ก็ทำอาหารนะคะ ทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะ บัวได้แอบฟังสวานเต้บอกว่าเขาโชคดีมากเลยนะคะ ที่มีบัวเนี่ยมาอยู่นะคะ ทำให้เขามีอะไรทำเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าบัวไม่ทำอาหารนั่นเองนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะ ก็เป็นว่าสวานเต้ชอบทำกับข้าว บัวทำกับข้าวไม่เป็นก็โอเคลงตัวถือว่าบัวไม่บาปนะคะ ก็ถือว่าบัวได้บุญนะ ทำให้เขามีอะไรทำนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือความรู้สึกของหนุ่มวัยเกษียณนะคะ ของชาวสวีเดนนั่นเอง และก็เจ้าบ้านนะคะ ได้แนะนำให้สวานเต้น่ะทำกิจกรรมที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ในการเกษียณคือเขียนบันทึกประจำวันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง วางแผนอะไรบ้างนะคะ เหมือนกับการเขียนหนังสือแต่งหนังสือเป็นบทความในแต่ละวันเป็นไดอารี่นะคะ เป็นความทรงจำดีๆเก็บไว้นะคะ และต่อไปก็คือหน้าที่ของบัวค่ะ ที่ต้องแนะนำขั้นตอนการเข้าชมช่อง YouTube ของบัววิดีโอของบัวนะคะ ในการเข้าเป็นผู้ติดตามเป็น เอฟ ซี วัยเกษียณของบัว ตอนนี้บัวมี เอฟ ซี นะคะ วัย เก้าสิบแปด ปีแล้วค่ะ เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งเลย
Patiwarat, vad betyder det?
Efternamn. Det är henne, det är henne.
Jaha, så var det ja.
Här är henne, det är hennes. Och nu om du scrollar ner där då. Så här är alla hennes.
Oj.
Det är väldigt många. Mm. Okej. Titta, om man orkar titta på reklamen då, får, då kommer det in pengar på Boas konto.
Jaså. Massor. Nu ska vi be Margareta komma in så hon får se det här.
Ja, tryck, tryck på den då. Stopp. Den.
Ja.
แล้วตอนนี้เราก็ ลี่ยนชุดแล้วนะคะ เราไม่ต้อง
และตอนนี้เจ้าบ้านกำลังตื่นเต้นที่จะดูวิดีโอของตัวเองนะคะ เพราะบัวเคยทำวิดีโอวิถีชีวิตของวัยเกษียณของชาวสวีเดน ซึ่งเจ้าบ้านทั้งสองก็อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งยอดวิวของคลิปวิดีโอนี้ตอนนี้ก็แตะไปที่ ห้าพัน กว่าแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าบ้านก็ยินดีอย่างยิ่งให้บัวทำคลิปนี้ต่อไป เพราะว่าตัวเองรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่ได้เห็นวิดีโอของตัวเอง แล้วก็มีคนสนใจ โดยเฉพาะยอดคนดูนะคะ ส่วนใหญ่มาจากเมืองไทยนะคะ ก็เลยให้บัวทำวิดีโอนี้ต่อไปเป็นตอนที่สองนั่นเองค่ะ
ต้องต้องมีนะคะ
Det är ju på thailändska så det är svårt att förstå. Men där är det nere vid sjön.
Ja. <laughs> Ja, alltså.
Så får man stå ut med en massa sånt här emellan.
Mm.
Här är namnet.
Mm.
Ja, jag känner.
Det var det.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่อากาศ
Ja, det är
Ja.
แจ่มใสนะ คะ
vägen då.
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ถือเป็นวันครอบครัวของชาวสวีเดน ตอนนี้เวลาชีวิตอันเรียบง่ายของคนสวีเดนวัยเกษียณนะคะว่าหลังจากที่เขาทำงานมาแล้ววัยเกษียณของเขานั้น ว่าคนสวีเดนเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรอายุเท่าไหร่ถึงเกษียณนะคะ และวิถีชีวิตหลังเกษียณเป็นยังไงบ้าง
Man får verkligen en vision av landet.
Mm, det är det, verkligen.
ว่าเขามีการ ดำรง
Mm.
Du vet, folk som inte känner till och ser det här, de tror ju att det är
ชีวิต เป็นอยู่อย่างไรแบบไหน นะคะเหมือนหรือแตก ต่างจากเมืองไทย
riktigt ute på bondvischan.
Ja, visst.
อย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามบัวมาเลยค่ะ
Och långt är det.
Ja, det är en bit.
Där är vi strax framme.
Han var divalat den där killen.
<laughs> Mm.
นะคะ เป็นคู่สามีภรรยาวัยเกษียณนะคะ เป็นชาวสวีเดนทั้งคู่เลยค่ะ โดยฝ่ายสามีนะคะ อายุ เก้าสิบแปด ปี แล้วนะคะ
Oj, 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 vad du kan prata.
ยังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะ และก็อีกสองปีพออายุครบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ ในหลวงของชาวสวีเดนก็จะโทรศัพท์โทรมาอวยพรวันเกิดโดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวบัวจะพาเพื่อนๆชมดูนะคะ วิถีชีวิตการเป็นอยู่วัยเกษียณนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไง บ้านเรือนเป็นยังไง
Lavendel.
แล้วก็ทำอะไรนะคะ ในวัยเกษียณ ตามบัวมาเลยค่ะ
Är det många i Thailand som tittar på det här?
ไฟฟ้าอ่อนๆค่ะ
Ja.
Har du körkort?
Ja.
Oj, oj, oj.
Gubbe lilla
บัวแกล้งหยอกแกว่าขับรถในป่าเนี่ยมีใบขับขี่ไหมนะคะ
Jag ser.
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ วิถีชีวิตชาวสวีเดนวัยเกษียณนะคะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวนะคะ การเอาอกเอาใจ การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ การที่ไม่ปล่อยชีวิตนะคะ ให้ไปกับตามอายุไขของตัวเองนะคะ และบัวก็ได้ข้อคิดจากการทำคลิปวิดีโอนี้ว่า เมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะพอเราผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ชีวิตที่ถูกต้องมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้บัวก็ขอฝากวิดีโอของบัวไว้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจบัวด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งให้บัวด้วยนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย